อันนี้คือเราทอดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะ เดี๋ยวมาลองชิมกันดูนะคะว่าจะยังกรอบอยู่หรือเปล่าค่ะ ขนาดทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วนะ ยังกรอบอยู่เลยที่สำคัญคือไม่อมน้ำมันเลยค่ะ
ชิ้นละ ห้าสิบเก้า สตางค์ครับ
ข้อสำคัญก็คือมือต้องไม่เปียกคือห้ามชื้นเลยชื้นนิดเดียวก็ไม่ได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำเกี๊ยวซ่ากรอบสูตร original ค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะ แป้งกรอบมากๆ แต่ว่าไม่อมน้ำมันแล้วไส้นะ อร่อยสุดๆ มีเคล็ดลับด้วยนะคะ ว่าทำยังไงให้กรอบนานแล้วไส้ไม่แฉะค่ะ แค่กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วก็เข้าไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ เดี๋ยวอันดับแรกเรามาดูส่วนผสมของเครื่องปรุงกันก่อนเลยนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนที่จะใช้ทำไส้นะครับ ก็จะมีต้นหอม ต้นกุ้ยช่าย กระหล่ำปี แครอท แล้วก็ขิงครับ
ทำไมขิงมันมาอันน้อยจังคะเชฟ
ใช้หน่อยเดียวเองครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหมูสับครับ แนะนำว่าให้ใช้เป็นแบบมันน้อยครับ แต่ว่าเรายังมาใช้แบบนี้ไม่ได้เลยนะ ต้องให้มันละเอียดกว่านี้อีกนิดนึงครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาปั่นต่ออีกรอบนึงครับ ต่อไปจะเป็นเครื่องปรุงไส้นะครับ ก็จะมีแป้งมันฮ่องกง โชยุ ผงแอคคอร์ด ตัวนี้เพิ่มความเหนียวนุ่มให้กับตัวหมูของเรานะครับ พริกไทยดำเม็ดครับ แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปโขลกให้ละเอียดเลยนะ สำหรับผงแอคคอร์ดนะครับ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะลงรูปตัวอย่างเอาไว้ในกลุ่มของเชฟแว่นให้นะครับต่อไปจะเป็นส่วนแป้งที่ใช้ห่อเกี๊ยวซ่ากันนะครับ ซึ่งสูตรนี้เราจะทำเป็นแบบสูตรกรอบนะครับ
ส่วนใครอยากได้สูตรแบบนึ่งที่แป้งนุ่มๆเหนียวๆ ก็ช่วยกันกดไลค์ให้คลิปนี้มียอดไลค์ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูในวันหลังค่ะ
Okay.
แป้งข้าวเจ้าครับ น้ำต้มสุกนะครับ แป้งมันสำปะหลัง แป้งข้าวเหนียว แป้งเท้ายายม่อม น้ำมันพืช น้ำตาลทราย เกลือครับ
ตัวน้ำมันพืชนะ แนะนำว่าให้ใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ
เดี๋ยวต่อไปเราไปดูวิธีการทำกันได้เลยครับ อันดับแรกเรามาโขลกพริกไทยดำกันก่อนเลยนะครับ พอเราโขลกละเอียดได้ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนครับ ต่อไปเราจะมาซอยผักกันนะครับ เพื่อที่จะให้เด็กๆทานได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ช่วยในการซอยผักของเรานะครับ ผู้ช่วยมือหนึ่งของเราเลยเนาะ ซึ่งเราใช้ตัวนี้มาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือ Marvel เอ็กซ์ เซเว่น in วัน ครับ
เครื่องอันนี้บอกเลยนะว่าดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นบดหมูสับผักสไลด์ผักต่างๆนะคะทำให้แบบชีวิตเราง่ายมากๆเลยเนาะบางครั้งเราก็ยังเอาไปทำพวกแบบน้ำจิ้มต่างๆได้ด้วยนะคะ
ครับผม
แม้แต่ตีแป้งทำขนมก็ยังทำได้เลยนะ
และข้อดีนะครับที่เราชอบมากๆเลยก็คือเวลาเราทำการปั่นหมูหรือว่าสไลด์ผักนะครับ เครื่องมันจะไม่ค่อยสั่นเพราะว่ามันจะมีนี่ครับตัวล็อกที่อยู่ข้างใต้เครื่องอย่างนี้ด้วยนะครับ
มันแน่นหนามากนะคะเนี่ยคือแบบใช้มาเป็นปีแล้วยังไม่มีอะไรแบบคลอนแคลนแม้แต่นิดเดียวเลย
เดี๋ยวเราจะทำการขูดแครอทก่อนเลยนะครับ
มันจะมีใบมีดมาให้หลายแบบเลยนะคะ เวลาเปลี่ยนก็ไม่ยากเลยค่ะ นี่แค่ดึงออกมาอย่างนี้นะคะ
แล้วเราก็ใส่ใบขูดอย่างนี้นะครับ วิธีการใส่ก็คือนี่ครับวางให้ลงร่อง แล้วก็แป๊กแค่นี้พอ
เนี่ยชีวิตคือง่ายมาก ถ้าเกิดเพื่อนๆทำขายอะคือเวลาเราทำของเยอะๆมานั่งซอยนั่งสไลด์ไม่ได้หรอกเนาะมันเสียเวลา อย่างเงี้ยค่ะปรืดเดียวเสร็จแล้วเห็นไหมคะ แล้วก็ได้เส้นที่เสมอกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้ประกอบยากอย่างที่คิดเนาะบางคนเห็นเครื่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยคิดว่าจะประกอบยากไม่ยากเลยนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนใบกันนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยุ่งยากครับ ดันด้านหลังตรงนี้นะ แค่นี้ครับ หลุดง่ายๆ
อ๋อง่ายมากเลย อย่างเงี้ยคุณป้าคุณน้าคุณอาไม่ต้องกลัวว่าจะใช้ไม่เป็นนะคะ
ครับผมเสร็จแล้วเราก็ใส่ใบมีดไปเหมือนเดิมครับ
กึกเสร็จเลยโหง่ายมากค่ะ
ต่อไปเราก็จะมาซอยกระหล่ำกันเลยนะครับ
โอ้สวยงามเท่ากันทุกชิ้นนะคะ ใครทำขายเยอะๆไม่ต้องกลัวเหนื่อยเลย
จากเราซอยกระหล่ำเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะมาซอยขิงกันครับ ต่อไปเราก็จะมาซอยต้นหอมกันนะครับสำหรับต้นหอมนี่ก็คือมันต้นยาวนะเราก็ใช้มือประคองกดเอานะครับ ประมาณนี้เลย
อือหือ
แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาซอยกุ้ยช่ายกันนะครับแต่สำหรับกุ้ยช่ายกับต้นหอมต้องแยกกันซอยนะครับเพราะว่าความเหนียวของต้นหอมกับกุ้ยช่ายนี้มันจะไม่เท่ากันนะ หลังจากที่เราได้ผักที่เราทำการหั่นสไลด์เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ให้เราทำการใส่แป้งมันฮ่องกงลงไปได้เลยครับเสร็จแล้วให้เราทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยครับแต่ว่าต้องเบามือหน่อยนะครับไม่อย่างนั้นผักมันจะช้ำเกินไปนะ
อันนี้จะเป็นเคล็ดลับที่ช่วยให้ไส้มันจะไม่แฉะนะคะ พอเราไปห่อเป็นเกี๊ยวซ่า ไส้มันก็จะไม่ฉ่ำไม่อมน้ำมันค่ะ แล้วก็ทำให้ตัวแป้งข้างนอกเนี่ยมันกรอบดีด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีความชื้นจากผักข้างในออกมาทำให้เปลือกนอกมันหายกรอบนั่นเองค่ะ
ก็จะได้มาประมาณนี้ครับมาทีนี้เราจะมาปั่นหมูกันเลยอันดับแรกครับนี่คือหมูสับแต่ว่าเนื้อมันยังหยาบอยู่นะยังไม่เนื้อเนียนนะครับถ้าเกิดเราใช้หมูอย่างนี้ไปทำตัวเกี๊ยวซ่าปุ๊บมันก็จะทำให้ตัวเกี๊ยวซ่าของเราลักษณะจะเป็นแบบร่วนๆนะใส่พริกไทยดำที่เราโขลกละเอียดเมื่อกี้นะครับเสร็จแล้วก็โชยุครับ ผงแอคคอร์ดนะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับหมูปั่นของเรานะเสร็จแล้วแค่เรานำหมูปั่นเมื่อกี้ครับมาใส่ในภาชนะที่มีผักรองไว้อยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการคลุกเคล้าหมูปั่นกับผักของเราให้เข้ากันได้เลยนะครับ
อันนี้นะคะต้องขออนุญาตบอกไว้ตรงนี้นิดนึงนะคะว่าหลานชายบอกว่าชอบกินหมูมากกว่าผักนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไปเพิ่มหมูมานะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทำขายเนี่ยให้ใส่หมูแค่สามร้อยกรัมพอนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ แต่เพื่อไม่ให้เพื่อนๆงง เดี๋ยวเราจะแบ่งสูตรเอาไว้ให้เป็นสองส่วนเลยนะคะ ก็คือส่วนที่เพื่อนๆจะทำขายคือใช้หมูแค่สามร้อยกรัม กับส่วนที่เพื่อนๆที่อยากจะทำให้ลูกๆทานเองที่บ้านเน้นหมูเยอะๆเหมือนเราแบบนี้ เราจะใช้หมูหกร้อยกรัม ซึ่งก็แล้วแต่เลยว่าเพื่อนๆจะชอบแบบไหนเนาะเดี๋ยวตอนคิดต้นทุนเราจะคิดแบบสูตรสามร้อยกรัมให้นะคะ
ต่อไปจะเป็น option เสริมนะครับใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับตัวนี้นั่นก็คือผงชูรสนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวไส้เกี๊ยวซ่าของเราครับพักไว้ก่อนเลยครับ ต่อไปเราจะมาทำแป้งกันเลยนะครับอันดับแรกครับให้เราใส่แป้งข้าวเจ้าครับง่ายๆคือให้เราใส่ส่วนแป้งหรือส่วนแห้งให้หมดเลยนะครับก็จะมีแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวแป้งมันสำปะหลังแป้งเท้ายายม่อมนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายกับเกลือครับ
เกลือนี้ใช้เป็นเกลือสมุทรหรือว่าเกลือป่นคะ
เกลือสมุทรว่ามันจะได้ไม่เค็มแหลมนะครับพอเสร็จแล้วนะครับให้เราทำการคลุกเคล้าส่วนแป้งหรือส่วนแห้งเนี่ยให้เข้ากันให้หมดทุกอย่างเลย ระวังกระเด็นกันด้วยนะครับ
ระวังไม่ทันแล้วตากล้องโดนกระเด็นใส่ละ
พอส่วนผสมแป้งทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปให้เราทำการใส่น้ำมันพืชครับพอใส่น้ำมันพืชลงไปก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ พอน้ำมันพืชกับแป้งเริ่มเข้ากันแล้วทีนี้ก็ให้ทำการทยอยใส่น้ำต้มสุกลงไปครับ ซึ่งขั้นตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดไฟนะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งครับ คลุกให้แป้งละลายเลยนะครับพอเราผสมกันจนแป้งไม่จับตัวเป็นก้อนแล้วนะครับทีนี้ให้เราทำการเปิดไฟได้เลยครับให้เราทำการคนแป้งไปเรื่อยๆเลยนะครับด้วยไฟอ่อนเนาะอย่าหยุดมือนะครับถ้าเกิดหยุดมือปุ๊บแป้งเรามีสิทธิ์ไหม้ได้นะครับเราก็จะต้องเสียเวลาทำแป้งขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
อันนี้คือเราจะคนจนแบบมันจับตัวเป็นก้อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับหลังจากที่เรากวนแป้งมาสักพักนะครับก็เป็นระยะเวลาประมาณสิบนาทีนะจะสังเกตเห็นว่าตัวน้ำของเรานะครับมันจะเริ่มแห้งลงไปนะและตัวแป้งของเราจะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนนะครับให้เราทำการคนแป้งไปเรื่อยๆเลยครับกวนแป้งให้มันขึ้นรูปได้เลยนะ พอเรากวนแป้งจนได้ลักษณะประมาณนี้แล้วนะครับแป้งจะออกลักษณะใสๆเนาะทีนี้ให้เราทำการปิดแก๊สได้เลยครับ พอปิดแก๊สเสร็จแล้วนะครับให้เราทำแป้งออกมาครับพักไว้ในอ่างผสมไว้ก่อนเลยนะครับเพื่อเป็นการคลายความร้อนของเขาครับจะได้ประมาณนี้เลยครับหลังจากที่ตัวแป้งของเราเริ่มเย็นตัวลงแล้วนะครับทีนี้เราจะมาทำการนวดแป้งก่อนนะครับวิธีการนวดแป้งนะครับให้เราใส่แป้งนวลครับลงไปในถาดนะ
แป้งนวลอันนี้เราใช้เป็นแป้งอะไรคะ
แป้งนวลตัวนี้เราจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเหนียวผสมกันครับอัตราส่วนเดี๋ยวเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะพอเราใส่แป้งนวลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ให้เรานำตัวแป้งที่เราทำการขึ้นรูปเมื่อกี้ครับนำมานวดครับนวดให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับทยอยใส่แป้งนวลลงไปนะครับ
คือแป้งนวลในแต่ละสูตรเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะมันจะเปลี่ยนไปตามแป้งหลักที่เราใช้ในสูตรนั้นๆเนาะ
ใช่ครับ
เช่นถ้าเกิดสูตรนั้นๆเราใช้แป้งมันเป็นหลักแป้งนวลเราก็จะใช้เป็นแป้งมันนะคะ
แต่เกิดเราใช้แป้งข้าวเจ้าเป็นหลักเราก็จะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าเนี่ยครับเอามาเป็นแป้งนวลเนาะ
ก็นวดนวดแบบเอามือแบบขยี้ขยี้กดๆนะคะ
นวดไปเรื่อยๆจนให้เนื้อมันเนียนขึ้นเลยนะครับ ถ้าเกิดตัวแป้งเรายังไม่เนียนนะครับเราสามารถเพิ่มแป้งนวลเข้าไปได้นะครับแต่ว่าทยอยเพิ่มไปทีละนิดนะครับอย่าใส่ทีเดียวหมดเลยนะประมาณนี้นะครับ โรยๆไปอย่างนี้เลยครับเสร็จแล้วก็นวดเลยครับพอเรานวดจนแป้งเนียนอย่างนี้แล้วนะครับทีนี้ก็ให้เราทำการพักไว้ก่อนครับเอาพักใส่อ่างผสมอย่างนี้ไว้เลยนะครับประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีแค่นั้นพอครับถ้าเกิดเพื่อนๆโต๊ะเป็นกระเบื้องหรือว่าเป็นหินขัดก็สามารถทำบนโต๊ะได้เลยนะเพียงแต่ว่าให้ทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าของใครเป็นโต๊ะไม้นะครับก็ให้ทำใส่ถาดใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วเราก็มาโรยแป้งนวลใส่โต๊ะกันนะครับแล้วเราก็ทำการรีดครับ แล้วก็ทำการพลิกแป้งนะครับโรยแป้งนวลลงไปด้วย
ตรงไหนมันขาดก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราตัดออกเนาะ แล้วก็เอาไปรวมกับก้อนที่ยังไม่ได้เอามาแผ่นะ มันก็เอามาแผ่ได้ใหม่อีกรอบนึงค่ะ
พอเสร็จแล้วนะครับให้เรานำตัวตัดคุกกี้ครับลงมากดได้เลย จะให้กดไปเรื่อยๆเลยนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของแผ่นแป้งเกี๊ยวซ่าที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับแผ่นแป้งเกี๊ยวซ่าที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้นำมาผึ่งไว้แล้วก็นำผ้าขาวบางมาคลุมไว้นะครับตัวแผ่นแป้งของเราจะได้ไม่แห้งเกินไปครับและนี่ก็คือตัวแผ่นแป้งของเราที่เราทำการตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
คือแบบจะบอกว่านุ่มมากๆเลยนะคะ แบบนุ่มนิ่มมากอ่ะ
ซึ่งวิธีการห่อก็จะมีอยู่สองแบบนะครับว่าเราจะห่อเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ
นี่อันนี้เป็นแบบวิธีการห่อแบบที่หนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบป่องๆนิดนึงเนาะ ก็เหมือนเกี๊ยวซ่าทั่วไปที่เขาทำกันนะคะ แต่ว่าเราจะมี option ให้เป็น option ที่สองนะสำหรับคนที่แบบอาจจะเพิ่งเริ่มต้นนะคะ ก็คือห่อคล้ายๆกุ้ยช่ายชลบุรีนะที่เราเคยสอนไปนะคะ ก็คืออันเนี้ยจะห่อง่ายกว่า ก็คือแค่พับปิดแล้วก็บีบๆเลยเนาะ เดี๋ยวเชฟแว่นจะทำให้ดูทั้งสองแบบนะคะ
อันดับแรกครับหยิบแผ่นแป้งขึ้นมานะเสร็จแล้วให้เราตักตัวไส้ของเกี๊ยวซ่านะครับมาประมาณนี้นะครับวางไว้ตรงกลางแล้วเราก็พับครึ่งครับพับอย่างนี้นะนี่เดี๋ยวเราจะห่อแบบแรกให้ดูนะครับวิธีการห่อแบบแรกก็คือเราบีบก่อนบีบตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็พับอย่างนี้เลยครับ
วิธีที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะพยายามจับจีบให้มันแบบทีๆนิดนึงนะคะ พอพับแล้วก็บีบมันนิดนึงเนาะ ข้อสำคัญก็คือมือต้องไม่เปียก คือห้ามชื้นเลย ชื้นนิดเดียวก็ไม่ได้ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามือเริ่มชื้นก็ให้ไปจับแป้งนวลนะคะ แล้วก็ค่อยมาพับใหม่ นี่นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ เห็นไหม มันก็จะแบบเหมือนที่เขาทำขายตามภัตตาคารจีนเลยนะ อีหน้าตาแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูวิธีที่สองค่ะ
สำหรับวิธีที่สองนะครับเหมือนเดิมครับหยิบแป้งขึ้นมาตักตัวไส้ครับเสร็จแล้วก็พับครึ่งเหมือนกันครับ พับครึ่งมาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็ตกแต่งจีบนิดนึง
พูดง่ายๆคือไม่ต้องถี่แบบวิธีแรกนะ ทั้งอันเนี่ยอาจจะบีบมันแค่สี่หรือห้าครั้งเท่านั้นเองนะคะ ไม่ไม่เน้นจับจีบเนาะ แต่ว่าตรงปลายมันก็บีบๆนิดนึงนะคะ ตัวมันก็จะไม่ค่อยป่องแบบวิธีแรกนะ นี่มันจะแบบป่องนิดเดียวนะ ถ้าเทียบกับวิธีแรกวิธีแรกจะป่องมากกว่าค่ะ แต่ว่าก็ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าแถวบ้านเราเขาก็ทำแค่นี้เหมือนกันนะ <laughs> ที่เขาทำขายอยู่เนาะ อ่าโอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปทำที่เหลือทั้งหมดนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาทอดกันค่ะ
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเกี๊ยวซ่าของเรานะจริงๆแล้วมาทำได้สองถาดนะแต่เดี๋ยวเราจะทอดให้ดูถาดเดียวก่อนนะครับให้เราใส่น้ำมันนะครับจนเกือบท่วมของตัวเกี๊ยวซ่านะแล้วไฟที่ใช้นะครับใช้เป็นไฟกลางนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะครับเห็นไหมครับว่าเราทอดลงไปเสร็จปุ๊บมันจะไม่ฟู่ทีเดียวนะมันจะค่อยๆฟู่นะครับแต่สำหรับเวลาทอดนะครับก็ให้วางเป็นฝั่งๆไปนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าฝั่งไหนที่มันสุกก่อนนะครับสำหรับวิธีการทอดนะครับเราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับตัวเกี๊ยวเลยนะให้ตัวเกี๊ยวมันลอยขึ้นมานะครับพอตัวเกี๊ยวลอยขึ้นมาเสร็จปุ๊บให้เราหาที่คีบมาครับลองแตะๆดูนะครับว่าตัวเกี๊ยวของเราแข็งยังถ้าเกิดยังไม่แข็งอย่าเพิ่งคีบกลับนะครับแต่ถ้าเกิดแข็งแล้วให้เราทำการคีบได้เพราะว่าถ้าเกิดตัวเกี๊ยวมันไม่แข็งแล้วเราไปคีบเนี่ยเดี๋ยวตัวเกี๊ยวของเราจะแตกได้นะครับ
คือไม่ต้องไปกลับมันบ่อยนะ ก็ให้มันสุกเป็นด้านๆไปนะคะ
หลังจากที่เราทอดมาแล้วนะครับเป็นเวลาประมาณแปดนาทีเนาะเพราะเราทอดด้วยไฟกลางไปทางอ่อนนะครับทีนี้ให้เราทำการตักขึ้นมาได้เลยครับอย่าให้เข้มกว่านี้นะเพราะว่ามันจะมีความร้อนแฝงอยู่นะครับเดี๋ยวตัวแป้งมันจะขึ้นมาเข้มข้างบนต่ออีกรอบนึงนะครับเสร็จแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับแล้วค่อยไปพักไว้บนตะแกรงอีกรอบนึงครับจะสังเกตเห็นไหมครับว่าตัวน้ำมันของเรานี่ยังใสอยู่เลยนะครับและแทบจะไม่พร่องไปเลยนะซึ่งวิธีการนี้นะครับก็จะทำให้เพื่อนๆสามารถใช้น้ำมันตัวนี้ทอดได้หลายรอบได้เลยครับ
คือแบบทอดได้แบบเยอะมากๆเลยแหละ เพราะว่าอันนี้เราก็ทอดไปแบบโอ้เกือบสิบรอบแล้วนะ แต่ว่าน้ำมันยังใสอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของต้นทุนน้ำมันเนี่ยบอกได้เลยว่าประหยัดมากๆค่ะ
และก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกี๊ยวซ่ากรอบของเราครับหน้าตาจะประมาณนี้เลยเนาะ
ซึ่งเราก็ได้เอามาจัดใส่กล่องพิซซ่าขนาด สิบ นิ้วนะคะ ก็จะคล้ายกับเกี๊ยวซ่าเจ้าดังประจำจังหวัดจังหวัดหนึ่งที่เราเห็นเขาทำขายอยู่ สามสิบ ตัวเนี่ยเขาขายอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แล้วเขาก็มีรสชาติอื่นด้วยนะ เช่นราดชีส ราดซอสอย่างอื่นนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าจะเอาไปทำขายในราคาเท่าไหร่ค่ะ
สำหรับต้นทุนของไส้เกี๊ยวซ่าของเรานะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์ครับก็ทำได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดชิ้นครับเฉพาะไส้อย่างเดียวนะชิ้นละห้าสิบสตางค์ครับ
แล้วตัวแป้งล่ะคะ
สำหรับตัวแป้งนะครับต้นทุนจะอยู่ที่ สิบสี่บาทยี่สิบหกสตางค์ครับ
โอ้ ถูกจัง
อือหือ
ทำได้ทั้งหมดกี่แผ่นคะ
ทำได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแผ่นเหมือนกันครับ
ต้นทุนจะอยู่แผ่นละ
ต้นทุนจะตกอยู่แผ่นละเก้าสตางค์ครับ
โอ้ ถูกมากๆเลยนะคะ
ถูกมากเลยแล้วก็ถ้าเกิดเอามารวมกันแล้วทั้งไส้ทั้งแผ่นแป้งนะจะอยู่ที่ชิ้นละห้าสิบเก้าสตางค์ครับ
ก็คือตัวหนึ่งเนี่ยไม่ถึงบาทหนึ่ง
ไม่ถึงครับ
นะคะแล้วน้ำมันเนี่ยไม่อยากจะไปคิดเลยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าน้ำมันยังใสอยู่มากๆขนาดเราทอดไปเป็นสิบรอบแล้วนะ น้ำมันเนี่ยแทบไม่พร่องด้วย เพราะว่าสูตรแป้งที่เราพาทำเนี่ยมันจะทำให้น้ำมันไม่ดำง่ายนะคะ
ไม่ดำครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดใครอยากมีผู้ช่วยมือหนึ่งแบบเราอย่างที่เราใช้แทบทุกคลิปเลยนะครับ Marvel X เซเว่น in วัน ตัวนี้ครับสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับเลื่อนลงไปที่ใต้คลิปนะเราจะมีลิงก์บอกและเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยครับ
แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากได้รูปสวยๆเอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์นะคะ เราอนุญาตเพื่อนๆเอารูปไปใช้ได้ฟรีเลย ไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพนะคะ ขอแค่อย่างเดียวคอมเมนต์บอกเราไว้ใต้รูปนิดนึงนะว่าขอเอารูปไปใช้เท่านี้ก็ได้แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะโพสต์รูปเอาไว้ให้ที่หน้า Facebook Fanpage ของเชฟแว่นนะคะ ตามไปเซฟรูปแล้วนำไปใช้ได้เลย
และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากให้เราทำเมนูอะไรให้ก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ส่วนใครที่อยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่น ตอนนี้ก็มีคอร์สอยู่หลายคอร์สเลยนะ ถ้าเกิดว่าสนใจก็ทักไปหาแอดมินที่แฟนเพจได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อวานนี้เราลืมชิมให้ดูนะคะ อันนี้คือเราทอดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะ เดี๋ยวมาลองชิมกันดูนะคะว่าจะยังกรอบอยู่หรือเปล่าค่ะ อืม ขนาดทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วนะ ยังกรอบอยู่เลย ที่สำคัญคือไม่อมน้ำมันเลยค่ะ แป้งเนี่ยนะคะ ยังกรอบกรึบเลย แล้วไส้ข้างในเนี่ย มันยังมีความชุ่มฉ่ำอยู่ แล้วก็รสชาติยังดีเหมือนเดิมเลยนะคะ อร่อยมากๆเลย เป็นรสชาติเหมือนกับเจ้าดังประจำจังหวัดจังหวัดหนึ่ง